คำอธิษฐานจิต ร่วมบุญกฐิน 5,000 วัดทั่วไทย บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งใจสั่งสมบุญ ทำบุญทอดกฐินสามัคคี 5,000 วัดทั่วไทย บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน ในปัจจุบันชาตินี้ ได้ติดตามตามติด สร้างบารมีไปกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ทุกภพทุกชาติ ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา วิชชาธรรมกาย ให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ ให้ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปทุกภพทุกชาติ ขอความปรารถนาทั้งมวล ที่ข้าพเจ้าตั้งใจไว้ดีแล้วนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ จงทุกประการเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ